งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้วพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
นางมนทิราคงสำราญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โรงเรียนบ้านโป่งเทวี อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนทุ่งห้าราชสามัคคีวิทยา อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี นางโสภินรัตนวิจิตร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่ ยี่สิบห้า ในตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านแม่น้ำขุ่น อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองยาว อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ผลงานที่ภาคภูมิใจสูงสุด รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันร้อยมาลัยดอกไม้สดระดับประเทศ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สอง เดือน เก้า วัน นายเกพงษ์คณะวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โรงเรียนอมรินทราชวิทยา อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองยาว อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี หก เดือน สาม วัน
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง